Johnny X.
กราบสวัสดีกราบสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับ johnny x ครับผมวันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูตรงที่ลำตัวก่อนนะ ปั๊บ แล้วผมจะขยายออกให้ ขยายออกแบบปึ๊บเป็นไงทุกคนสวยไหม ปึ๊บดูรอบๆสวยไหม คือผมจะทำ skin ผมนะครับผมมันเป็น skin ใหม่นะทุกคน อันนี้คือผมจะทำแบบเป็น skin รูปหน้าปกผมเลย นะครับผมเอาแค่ลำตัวนะ เราตัดส่วนอื่นทิ้งไปให้หมดนะครับผม เรามาดูลำตัวกันนะ skin ไหมครับ ของผมเลยนะ โอ้โอ ผมว่า สำหรับผม ผมไม่รู้นะว่าสำหรับคนอื่นมันยากแค่ไหนนะแต่สำหรับผม ผมว่ามันยาก ออกเป็นแนวชมพูชมพูปะ ถ้าชมพูต้องโซนนี้โอเค เรา มาทำ สีก่อนนะทุกคน สีผมจะเป็นสีชมพูชมพูใช่ไหม อันนี้คือผมกำลังตัดอยู่นะทุกคน ประมาณนี้ แล้วเราก็ ตัดอันนี้ทุกคน เฮ้ยได้อยู่นะ ผมว่าไอ้ที่ผมตัดแต่มันได้อยู่ อ๋อ กลับมาใหม่ทุกคน เฮ้ย ปั๊บเฮ้ย กลับมา เฮ้ยได้นะ เฮ้ยทุกคนได้แล้ว จะออกแนวเป็นประมาณนี้นะทุกคน ถ้าเกิดเราตัดมาแล้วจะออกแนวเป็นประมาณนี้เฮ้ยสวยนะทุกคน ทำเป็นเล่นไป จอน ทำเป็นเล่นไปเฮ้ย ถือว่าสวยอยู่นะ ดวงตาต้องแบบนี้ไปเลย เฮ้ยทุกคน เหมือนอยู่นะ ต่อไปผมต้องทำปากอะ ปากมันจะเล็กๆหน่อย ปากเราจะไม่อยู่ข้างล่างเลยไหม แบบนี้เลยไหม เฮ้ยทุกคนผมรู้แล้วโอเคเดี๋ยวเรากลับก่อน ผมจะลบอันนี้ทิ้ง นี่ ผมจะลองขยายให้มันลงมาข้างล่างอีกนะทุกคน ผมว่ามันต้องลงมาข้างล่างอีกเนี่ยประมาณตรงเนี้ย เฮ้ยได้นะ เราจะมาประมาณนี้ทุกคนมันจะมาประมาณนี้นะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเห็นไหมเริ่มเป็นหน้าคนละ เนี่ย เฮ้ยทุกคน เป็นไงอะครับหน้าเอเลี่ยนผม สวยนะ ผมชอบ ดูดิ เฮ้ย มันเข้ากันได้นะน่ะ เฮ้ยทุกคนดูดิ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะครับ อะไรอะครับ เฮ้ยทุกคนเท่อะ เฮ้ยดูดิ เฮ้ย เห็นปะ หน้าเอเลี่ยน เยี่ยมไปเลย ดูดิ ผมจะเอาปาก เหมือนตาดี เออเอาตาใหญ่กว่านี้ เออเอเลี่ยนมันต้องตาใหญ่ๆวะ เฮ้ยมันน่าสนใจแล้วนะเราเริ่มทำตาใหญ่แล้วนะ ผมลองใส่แกนไปดิปึ๊บ เฮ้ยแต่ตาโตผมว่ามันก็ดีนะ ผมจะลองไม่ทำกรอบนะ จะลองไม่ทำกรอบดูปึ๊บ ไม่ทำกรอบนะ โหพอดีเลยทุกคน พอดีชุดเลย นี่คือพอดีชุดเลยนะ